ค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์นะคะไปแล้วไปแล้วอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนเดินตามพ่อไปเลย อยากไปโรงเรียนมากนะคะอยากไปโรงเรียนมากไปไปได้ลูก เขาจะไปทางไหนกันดี เฝ้าบ้านนะคะแม่นิโคเฝ้าบ้าน แม่นิโคของเราก็เฝ้าบ้านนะคะ ไปแล้วไปแล้ว เดินเหมือนคนขี้เกียจไปโรงเรียนเลย โอ้ยพอได้ดึงหูเอาดึงเสียกเอา <laughs> เร็ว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 สวยแล้ว เร็ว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 กลัวพ่อขี่ซาเล้ง กลัวพ่อขี่ซาเล้ง นี่เฮ้ยเฮ้ยดูดูเขาทำดูเขาทำ หน้านวล ไอ้หนุ่มหน้ามนคนรูปหล่อ อาดแม่หล่อนไหมล่ะค่ะพุ่นหน่วยเหลืองเออเฮอเลยพุ่น เลิศลักน้ำลายเหยยังห่างหมดเลยกับน้ำลายเหย น้ำลายเหยในแม่หล่อน เร็วเร็วเร็วโรงเรียนก็เปิดเพลงแล้วนุ่น เขาเคารพธงชาติแล้วไปดูเขาเดิน มากับพ่อ
ได้ได้ได้
เข้าห้อง เขาดีใจกับพ่อกันกับคุณ สาวดาวเรื่อง กับสาวฟ้า ส่วนพี่เลิศนี่ว่ามีการ ปิดผู้ใดค่ะนี่ วันพฤหัสก็ไม่ได้มาได้มาเสาร์อาทิตย์นะคะมาโรงเรียน สูงกว่าพ่อมากเลย ดูข้างหลังเหมือนขาเขาจะปกติแล้วนะคะแม่แม่ อีกนิดเดียวที่เขาหลบออกมาข้างนอก อุ้มไหมอุ้ม มาเด้อมาเด้อผุน <laughs> เฮ้ยยกขายกขาใส่ผู้บ่าวละผุนมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อผุนผุน ไปดูว่าจันเจ้าจะ เดินมารับไหม หรือใครจะเดินมารับส่วนมากจะเป็นน้องเหลาน้องเหลา วันนี้ปะแป้งตั้งแต่เมื่อคืน หน้ายังไม่หายออกจาก แป้งเลย ดูตูดนะคะดูตูด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะเดินเร็ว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 เข้าไปกันหมดแล้ว แล้วเราจะผูกตรงไหนดีวันนี้ฝนตกด้วย โอ้ยหุ่นนายแบบเอ้ยยางจะสิไปได้เบิ่งเขาหุ่น เดินยังกะ ภาพสโลว์เนี่ย แล้วแต่อารมณ์ผม ไปเรื่อยๆมันรถไคโอ่ง เดินไม่กระฉับกระเฉงเลย ฝนตกเลยขี้เกียจมาโรงเรียน ดูสิ ดูเขาเดิน <laughs> โอ้โหหลงมารับค่ะหลงมารับ หลงมารับพี่เลิศแล้ว หลงมารับพี่เลิศแล้วผุนเห็นไหม <laughs> แม่แม่ดูหลงมารับพี่เลิศแล้ว พี่เลิศนะเข้าบ้านเดินออกนำหน้าเลยบุญดักตะมุดตะมุด ไปแล้วไปแล้ววิ่งนำหน้าแล้วมารับพี่เลิศวิ่งนำหน้าแล้วนน ง่าน้อยง่าน้อยเว้ยพุ่น ง่าน้อยๆเบิ่งพุ่นพุ่นพุ่น ไปทางไหนล่ะเขาคือยืนจ้องมองหน้าล่ะพุ่น พญายเติงพุ่นเบิ่งพี่เขาจ้องหน้าเจ้าล่ะพุ่น เฮ้ยผู้ใดก็บ่ฮู้ย้าน พุ่นเอิ้นเอาน้อง <laughs> พี่ฟ้าเอิ้นเอาน้องแล้วพุ่นพี่เลิศ เออน้องเลิศจะเฝ้าไปเดี๋ยวถามก่อน อุ้ยอุ้ยกอดกันละพุ่น แต่ไม่ซุนเขาอีกแล้วขาหลังสิใส่ ไปข้างไหนข้างหายได้สิบอกให้ ลูกชายเจ้าอย่างนี้ไปอื่นละพุ่น <laughs> อ่ะตั้งนั้นก็ดึงไว้บ่ให้น้องไป เอาแล้วพี่ฟ้าดึงน้องไว้ไว้น้องไปเอาทางนี้ก็อยาก ให้เอ้ยพุ่นมีการห้องเอาน้องได้พุ่นน่ะ มาเถอะมาเถอะอย่าไปเถอะพี่เลิศว่าน้องเลิศอย่าไปอย่าไป พุ่นน่ะมีการห้องเอาน้องอีก เอาเอาเอา เอาเอา มึงมึงมึงกระซับ กระจับกันละพุ่น <laughs> โอ้ยหัวพญานอนมาต่อ พี่ฟ้าว่าจะไปจับยังตะเติงจับพี่โอ้บนบน เออน่ะเออเออเออเขามาไปดอกเขามาไปดอกโอ้กำลังพ่อ เออเออ ส่วน โอ้ยเขาหวงน้องละพุ่น แม่แม่งวกมาละเด้อพุ่น เอาแล้วเอาแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องน้องเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจ รักเลิศรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะเก็บไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ดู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 ก็ทำดูก็ทำ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะได้เจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ